ลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับอิ๋ว Style Thapanee อีกแล้วนะคะ อันนี้ก็น่าจะเพิ่มความสูงได้สักประมาณเกือบ2นิ้วเลยนะคะ เทคนิคสำคัญในข้อนี้ก็คือดูพลางดูหลอกสายตาว่าเราเนี่ยดูขายาวนะคะ วันนี้นะคะมีเทคนิคในการเลือกใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ Mix and Match ยังไงให้ดูไม่เตี้ยตันมาฝากเพื่อนๆกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องส่วนสูงเหมือนอิ๋วนะคะก็คงจะเป็นปัญหาไม่น้อยเลยใช่ไหมคะสำหรับการเลือกใส่รองเท้าผ้าใบวันนี้นะคะมีเทคนิคที่ใช้เป็นประจำนะคะเอามาแชร์กับเพื่อนๆนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเริ่มต้นที่จะใส่รองเท้าผ้าใบหรือไม่รู้จะเลือกยังไงดีนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปชมเทคนิคพร้อมกันเลยนะคะ มากันที่เทคนิคที่1นะคะก็จะเป็นเทคนิคที่ใช้ความสูงของรองเท้าช่วยนั่นเองนะคะรองเท้าที่มีความสูงของรองเท้าเนี่ยมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยนะคะเพื่อนๆสามารถหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปซึ่งอย่างที่อยู่มีอยู่ใส่ประจำเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ5คู่นะคะก็ทั้งหมดนี้จะเป็นทรงที่เป็นแบบทรง chunky ทั้งนั้นเลย chunky ก็คือเป็นทรงอ้วนๆป้อมๆแล้วก็มีส้นค่อนข้างจะหนานิดนึงนะคะแต่ว่า จะไม่ใช่แบบเป็นรองเท้าผ้าใบแล้วส้นตึกอะไรขนาดนั้นนะคะอันนี้ก็คือมีความไม่ถึงกับสูงถึงตึกแต่ว่าช่วยในเรื่องส่วนสูงของเราได้ดีเลยนะคะอย่างคู่แรกนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลย Skechers ตัวนี้นะคะก็จะมีความสูงประมาณสัก1นิ้วกว่าๆนะคะตัวนี้ก็ใส่แล้วช่วยให้เราสูงขึ้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะNew Balance 708 ตัวนี้ก็มีความแบบ chunky มีความสูงใกล้เคียงกับ Skechers เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็โอเคนะคะตัวนี้ ใส่แล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็ตัวนี้ที่ใส่อยู่ประจำเหมือนกันก็คือจะเป็น Nike Air Max 97 นะคะตัวนี้ก็จะเห็นว่าความสูงของส้นก็น่าจะสักประมาณนิ้วนิดๆนะคะตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวนี้ จะช่วยได้เยอะมากก็คือ MLB นะคะ ตัวที่อยู่เลือกมาจะเป็น MLB Boston เนาะก็เพื่อนๆสามารถไปเลือกรุ่นเลือกแบบตามที่ชอบได้เลยนะคะอันนี้ก็น่าจะเพิ่มความสูงได้สักประมาณเกือบ2นิ้วเลยนะคะ ก็อันนี้คือเทคนิคที่อยู่ใช้ในข้อแรกนะคะใช้ความสูงของรองเท้าช่วยข้อที่2นะคะให้เราเลือกใส่กับกางเกงขาจ้ำหรือกางเกงที่ปลายขาลูดลงแล้วโชว์ให้เห็นเนื้อข้อเท้านะคะอาจจะเป็นกางเกงวอร์มกางเกงผ้าธรรมดาที่เป็นทรงขาจ้ำหรือว่าขา slope ลงก็ได้นะคะเทคนิคสำคัญในข้อนี้ก็คือปลายกางเกงเนี่ย slope ลงนะคะแล้วก็จะได้เห็นช่วงข้อเท้ามากขึ้นแล้วก็ บวกกับความ chunky ของรองเท้าที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็จะรับกันกับกางเกงที่ ข้างบนอาจจะแบบพองนิดนึงแล้วก็ข้างล่าง slope ลงนะคะมันก็จะทำให้เราดูแบบไม่เตี้ยตันเท่าไหร่นักแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเลือกใส่กับ crop top นะคะหรือว่าถ้าเป็นเสื้อยืดเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีการผูกปลายเสื้อก็ได้นะคะ ข้อต่อมานะคะ เลือกใส่กับ กระโปรงหรือว่าเดรสนะคะ ตัวนี้นี่ยังไงก็ถ้าเลือกเป็นกระโปรงหรือเดรสเนี่ยก็อยากให้ความยาวเลยหัวเข่าลงมานะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่กระโปรงสั้นเนี่ยมันอาจจะเห็นน่องใหญ่ๆน่องบวมๆของเราได้นะคะ ก็อยากให้ความยาวเนี่ยคุมเข่าลงมาสักประมาณคืบหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะคะ มันก็จะทำให้ช่วงระหว่างเนื้อขาจนถึงข้อเท้าเนี่ยทำให้มันดูหลอกสายตาว่าโอเคเนื้อขามันดูเยอะมันดูขายาวนะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็กระโปรงเดรสเนี่ยยังไงก็มีความเข้ากับรองเท้าชังกี้พวกนี้อยู่แล้วนะคะ ยังไงใส่แล้วเนี่ยก็จะไม่เตี้ยไม่ตันมาก แต่ข้อควรระวังอย่าให้กระโปรงยาวจนไม่เห็นข้อเท้านะคะ เพราะนั่นจะทำให้เราเตี้ยทันทีเลยนะคะ ข้อต่อมาค่ะ ก็เลือกใส่กับกางเกงขากระบอกนะคะ ซึ่งกางเกงขากระบอกเนี่ยอยู่อยากให้เพื่อนๆเลือกที่เป็นแบบ คุมรองเท้าพอดีนะคะ ไม่เหยียบแล้วลากพื้นนะคะ เอาแบบว่าใส่รองเท้าแล้วก็แบบปิดรองเท้าพอดีนะคะ มันจะทำให้ดูพรางดูหลอกสายตาว่าเราเนี่ยดูขายาวนะคะ ก็ใช้หลักการคล้ายๆกับการใส่รองเท้าสีนูดกับกางเกงทรงขากระบอกนะคะ คล้ายๆกันเลย มันก็จะดูแบบ หลอกสายตาว่าเราดูขายาวนั่นเองนะคะ แถมให้อีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นกางเกงประเภทพวกคูลอตอะไรอย่างนี้นะคะ ที่ยาวสักประมาณเลยหัวเข่าขึ้นมาแล้วเป็นทรงบานๆ อันนี้ก็จะมีความรับกับรองเท้าทรงชังกี้แบบนี้ได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเลือกข้างบนให้ไม่โคร่งไม่โปร่งด้วยนะคะ เพราะว่ากางเกงค่อนข้างจะบานแล้วนะคะ และนี่ก็คือเทคนิคสำหรับวันนี้ทั้งหมดที่อยู่มาฝากเพื่อนๆนะคะ ยังไงแล้วถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคข้อไหนที่อยู่ยังไม่รู้ยังไม่ทราบนะคะ ก็เอามาแชร์กันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะอิ๋วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ